เป็นเนื้องอก
ประมาณ20กว่าปีแล้ว แล้วทีเนี้ย2
อ่า
เดือนที่แล้วแกก็เนื้องอกมันออกมาค่ะ เหมือนหายใจไม่ออกไม่สะดวกอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
ก็เลยให้แกลองอูมิกับมิน
กับมินวันละหนึ่งเหรอ
อย่างละ1 เม็ดค่ะ
อย่างละหนึ่งเป็นยังไงบ้างพอทานไป
ก็ทีนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะแกก็เลยหายใจโล่งๆ
อือฮึ อ๋ออาทิตย์เดียวเองก็เลย
ตอนแรกจะไปหาหมอผ่าตัด หมอบอกให้ ผ่าตัดรอค่ะ รอถ้ามันใหญ่กว่า
อ๋อต้องให้มันใหญ่
ไม่แน่ใจว่ากี่เซนแล้วใช่
ประมาณหนึ่งหมอถึงจะผ่าตัดให้อ๋อเราก็ต้องรอเวลาให้มันใหญ่ยิ่งใหญ่เราก็ยิ่งหายใจไม่ออกอะดิ
ถึง ตัดได้ ใช่ ก็เลยให้แกลอง้ดูอูมิกับมิน
โอ ก็เลยให้แกลองอ๋ออูมิกามินก็คือผ่านไปเท่าไหร่ละ สอง
ตอนนี้2 เดือนแล้วค่ะ
สองเดือนแล้วตอนที่แกเริ่มอาทิตย์หนึ่งแกก็เริ่มหายใจโล่งแล้วอ๋อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง ใช่หายใจโล่งแล้ว ตอนแรกแกโอ้ยแกไม่ไหวแล้ว แกจะไปหาหมอ
เอออยากจะเอาออก
ก็เลยให้ลองดูก่อนลองดูก่อนขออาทิตย์เดียวขออาทิตย์เดียวลองดู
อ่าฮะ เออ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 
อยากลองสินค้าด้วย
เออ
ก็เลยได้ผล แล้ว2 เดือนมาแล้ว แกก็ไม่ได้ไปหาหมอเรื่องเนื้องอกแล้วค่ะ
อ๋อคือแกหายใจโล่งแล้วแกก็ไม่ได้หา
โล่งแล้วแล้วก็มันหดหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาเรียกหดไหม
เหมือนมันเล็กลงอ่าฮะ เออเออมันเล็กลงเออมันเล็กลงแล้วก็ตอนนี้หายใจสะดวกไม่เจ็บเลย
หายใจโอเคแล้ว แล้วก็ไม่ไปหาหมอแล้ว
ไม่ไปหาหมอแล้วโอ้
แกรอโอ้ยแกแบบ ร้องไห้เหมือนกันค่ะว่าเอ้ยไม่ต้องผ่าตัดแล้ว เพราะมันน่ากลัวเกินนะคะ
ร้องไห้คือดีใจ
ดีใจดีใจที่ใช้ได้ผลแล้วแกก็ไปบ
อ๋อดีใจ คิดว่าเสียใจว่าไม่ได้ไปหาคุณหมอ
อกต่อค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้แกก็ไปบอกต่อ
บอกต่อว่าสองตัวนี้ดี
หลายๆคน ไม่ใช่มโนไปเองนะ
อ๋อไม่
เอเจลคือผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเสริมแห่งอนาคต ด้วยจุดเด่นในการรับประทานที่ง่าย รสชาติดี ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว พกพาสะดวกในบรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลก